สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน สังสรรค์สานสัมพันธ์ สื่อมวลชน นักประชาสัมพันธ์ และก็ผู้ประกอบการ ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ ภัตตาคารซ่างไห่หลง ก็ยินดีต้อนรับคณะทุกท่านที่จะมาเข้าร่วมงานในวันนี้ วัตถุประสงค์สำหรับในการที่จัดงานในครั้งนี้นะครับ อยากจะเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบว่า การจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะดำริในการที่อยากจะสร้างสรรค์เกี่ยวกับงานการท่องเที่ยวปลายฝนต้นหนาวสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็เลยรวบรวมระหว่าง สื่อมวลชน แล้วก็นักประชาสัมพันธ์ในจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งผู้ประกอบการการท่องเที่ยว เพื่อจะได้มีโอกาสมาร่วมสังสรรค์สานสัมพันธ์กันมาปรึกษาหารือกันในเชิง อบอุ่นนะครับสำหรับงานในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมซึ่งเราต้องการที่จะ สร้างสัมพันธ์กันระหว่าง นักประชาสัมพันธ์สื่อมวลชน แล้วก็ผู้ประกอบการให้เกิดความกระชับนะครับ เพื่อให้เกิดการ ยั่งยืนขึ้นในอนาคตนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ภัตตาคารซั่งไห่หลงค่ะ ซั่งไห่หลงนะคะ เป็นอาหารจีนสไตล์เซี่ยงไฮ้ และที่สำคัญคือเรามีประสบการณ์ในการทำอาหารจีนมากว่า สี่สิบ ปีนะคะ เรามีบริการห้องอาหารที่จะจัดเลี้ยง ไม่ว่าท่านจะมีงานสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่น งานเลี้ยงแชร์ รวมทั้งงานประชุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของผู้ที่สนใจชื่นชอบอาหารจีนนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ เราก็ยินดีให้บริการบริษัททัวร์ กรุ๊ปทัวร์นะคะ ทุกเชื้อชาตินะคะ ที่ชื่นชอบอาหารจีนสไตล์เซี่ยงไฮ้ค่ะ และ ในโอกาสที่ใกล้จะถึงฤดูการท่องเที่ยวนะคะ ทางภัตตาคารซั่งไห่หลง ก็ยินดีที่จะมีเมนูพิเศษนะคะ ที่อยากจะให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสมาลิ้มลอง และมั่นใจค่ะว่าถ้าท่านเป็นนักชิม ชื่นชอบอาหารจีนสไตล์เซี่ยงไฮ้นะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่ซั่งไห่หลงค่ะ ภัตตาคารซั่งไห่หลงนะคะ ตั้งอยู่ภายในโครงการเดอะฮาร์เบอร์ ตรงถนนห้วยแก้วนะคะ จำง่ายๆก็คือบริเวณทางเข้าของโรงแรม Holiday Garden ค่ะ ท่านสามารถสำรองโต๊ะนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง สาม หก แปด สาม ค่ะ หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ
ป่าเหนือหน้าดอกไม้บาน ลมฝนพ้นฟ้าผ่านฟ้ามองดังม่าน งามตา น้ำฝนหล่นจากฟากฟ้า พลันแห่งเหมือนเป็นน้ำตา ไหลตกจากผา เววฟ้า